กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาดูที่เกม The Dog House นะภาคคลาสสิกกันนะคุณผู้ชมมา ภาคนี้เป็นภาคคลาสสิกไม่มีการซื้อ free spin นะครับคุณผู้ชมเราต้องหมุนอย่างเดียวนะ <coughs> มาหมุนลุ้น free spin กันนะ เดี๋ยวไปก่อนเลย50หมุนนะคุณผู้ชม <coughs> ไปที่50หมุน ทุน170,000นะ ตีสัก175,000นะตี170,000นะ175,000ภาคนี้คือ หมุนเพียวๆ50หมุนแรกผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะคุณผู้ชม หมุนให้มันได้รอบก่อนนะ ไม่น่าจะเข้าอยู่แล้ว หมุนเอารอบก่อน โอเคหมด50หมุนนี้แล้วเดี๋ยวเราเพิ่มเบรกกันเลยคุณผู้ชม180เป็น230หมุน แล้วก็จะลดเหลือ20หมุนนะ พอหมดไป200ลุ้น free spin โอเค เราไปที่20หมุนกันนะคุณผู้ชม ไปเริ่ม หนักกันนะ โอเคโอ้โห bet 360 20หมุนมาถึงเข้าเลยคุณผู้ชมอ๋อเนี่ยแหละมันต้องอย่างเงี้ยแหละปล่อยไหลไปก่อน50หมุนฟรีๆนะแล้วก็มา เป็นสูตรผมเองนะ มาดูซิว่าเข้า free spin จะแตกหรือเปล่า แตกสัก30,000ก็พอแล้วเย่ ยังไม่รู้กันว่าจะจ่ายป่ะนะคุณผู้ชม เอากำไรนิดหน่อยก็พอแล้วผมอะ ทุนมา175,000นะ ถ้าแตกเกิน สัก10,000ก็พอแล้ว ไม่รู้จะจ่ายป่ะนะบ้านยังไม่ลงสักหลังเลยวายอะวายหายไปหมดเลย วายไม่มาเลยครับรอบนี้เหมือนจะเกลือเลย ไม่เห็นหน้าวายเลยอะ โอ้โหหมุนฟรีฟรีจริง วายเพิ่งจะมาหมุนฟรีฟรีจริง โอ้โห12รอบไม่มีอะไรเกิดขึ้น2รอบสุดท้าย โอ้โหดูดิ ทุเรศจัด โอ้โหทุเรศจริง โอ้โหจะบ้าตาย ไป360วายไม่ลงเลยอ่ะ มันทุเรศไปป่ะคุณผู้ชมเบ็ด360ถ้าซื้อนะ เป็ดหลายหมื่นอยู่นะ 36,000ได้อะถ้าซื้ออะ ประมาณ 30,000ได้อะ 35,000 36,000อะ แล้วรู้มันจ่าย ทุเรศมากคุณผู้ชมนึกว่าจะได้เลิกแล้ว โอ้โหเข้าเบ็ดแพงนึกว่าจะได้เลิก สรุป ไม่ได้เลิก ข้างนอกวายลงจังเลยนะเข้า free spin วายไม่มีเลยนะ ถ้าเข้าอีกรอบน่าจะจ่ายแล้วมั้ง รอบแรกมันไม่จ่ายอะแต่กว่าจะเข้าอีกรอบก็ตังค์ทั้งหมดแล้วมั้งเนี่ย <coughs> ชอบเบ็ดหนักใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ เบ็ดเมื่อกี้ไม่เอาเหรอ ไป20หมุน โอเค เบ็ด110หมุนเนี่ย มึงเข้าเบ็ด600แล้วมึงสัตว์มีกรีด โอเคลดไปก่อน ปล่อยฟาวสัก30หมุนนะ ปล่อยโฟแล้วปล่อยโฟ เดี๋ยวหมด200ถ้า หมด30หมุนนี้เดี๋ยวจะไปเบ็ดหนักละ20หมุนเบ็ดหนักหนัก โอเค ไปครับเบ็ดหนัก ย้ำหนักเรื่อยๆนะ20หมุน โอเคเอาดิเข้า free spin แล้วมึง free spin 800เอาดิถ้าซื้อนี่ก็ 80,000 อ่ะ มึงจะจ่ายทุเรศอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห เอา3มาบ้างดิให้แต่1ไอ้เหี้ยทุเรศ ดูดิให้แต่1 10รอบ12รอบยังไม่ได้หาอะไรเลยตาที่แล้ว <coughs> ต้องลุ้นให้วายลงก่อนอะ โอเค เอ้าหมาสีชมพูไม่จ่ายวะ โอ้เกลืออีกแล้วเหี้ยบ้านหมาก็ไม่มี ทุเรศสุดๆโอ้โห บ้านหมาโหทุเรศสุดๆอ่ะคุณผู้ชม นี่เบ็ด800นะ โอ้โคตรเกลือ โอ้หมาอย่างเกลือคุณผู้ชม ทุเรศไปปะเนี่ย เอาเข้าซ้อนเข้าซ้ำเข้าซ้อนอีกทีรอบนี้มึงต้องจ่ายละ รอบนี้มึงต้องจ่ายละ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงไม่จ่ายรอบนี้มึงเข้ามึงต้องจ่ายกูแล้ว ไอ้เหี้ยทะลึ่งดีนะมันฟุกเข้าอีกทีนึง เพราะมันเรากด auto ค้างไว้ไง auto 20หมุนไว้ก็คือออกจาก free spin ปุ๊บมันก็เล่นได้เลย มันก็วิ่งต่อเลยมันฟุกเข้า มารอบนี้มึงไม่จ่ายอีกนะสัตว์ บ้านหมาไปไหน บ้านหมาไม่ลงเลยว่ะอยากได้บ้านหมา ไอ้เหี้ยบ้านหมาไม่ให้เลยวายอ่ะวายไม่ลงเลยอ่ะ เออลงมาหน่อยโอ้โหตั้งนานขอลงแถว เอาแถว3แถว4มาอีกที่บ้านอ่ะโอ้บ้านขี่กันอีกทุเรศ โคตรทุเรศเลยดูมันกะไม่จ่ายอ่ะ คนมันจะไม่จ่ายอ่ะ คนมันจะไม่จ่าย ไม่น่ารอดหรอกคุณผู้ชมโอ้โหดูดิดูล็อกไวเลอร์มาดิ บ้านขี่กันอีกแล้วอ่ะ โอ้โห นี่เป็น800นะเฮ้ย โอ้โห ไม่จ่ายจริงว่ะ สุดแม่งขี่บ้านขี่กันหลายรอบมากอ่ะ โอ้โหหมดคำสิว่าวเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเบ็ดพันแล้วนะหัวร้อนนะ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนเลยคุณผู้ชม แต่ลดไปก่อน แล้วปล่อยโฟแล้ว30รอบก่อน หมดแต่รอบเบ็ดพันเลยแม่ง กวนตีน เนี่ยไม่ลงอย่างเงี้ยเอาทีนี้มา เอ้ามาเข้าตอนเบ็ด220อีก โอ้รีบเข้าไปไหนเนี่ย ขี้เกียจจะลุ้นแล้วคุณผู้ชมแม่ไม่ค่อยจ่าย ผมไปลุ้นเอาเบ็ดพันเข้า free spin ดีกว่า เอ้ยเซนเซเลยว่ะคุณผู้ชมไม่รู้น่าจะได้ไม่แพงหรอกโอ้โห 15,000 ได้อยู่ ทีนี้มาแจะจ่ายนะ โอเค 19,000 ไม่ได้วูว้าวนะ ผมปล่อยโฟอยู่ตอนเนี้ย ผมจะปล่อยไหล30หมุนนะ เป็น360แล้วจะไปเบ็ด20หนักๆแล้ว โอเค มาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม มา 20หมุน 20หมุนไม่เข้าผมเบ็ดหนักขึ้นเลยนะ มา ไม่เข้า โอเค เดี๋ยวใส่หนักขึ้นเลย เพิ่มไปที่ 1,200 แล้วคุณผู้ชม 20หมุน ไปแบบหนักๆกันเลย ถ้าไม่เข้าอีกผมเพิ่มเรื่อยๆนะที20หมุนนะ ได้เนี่ยนะล็อกไวเลอร์ โอ้โห 60,000ช็อตนี้ หยุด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  หยุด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 พอแล้ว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  โอ้โห พอเลยครับ ผมไปเล่นต่อแล้ว บวกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห แล้วช็อตเมื่อกี้ไป 60,000 โอ้โห ปล่อยหมุนแบบไม่ได้ลุ้นอะไรนะคุณผู้ชม ผมไม่ลุ้นอะไรนะ ผมลุ้นแค่เข้า free spin นะ อยู่ๆได้ล็อกไวเลอร์ตัวหนึ่ง นี่ขนาดได้ล็อกไวเลอร์แค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชม ถ้าได้ล็อกไวเลอร์3ตัว คิดดูดิ 180,000 ตัวหนึ่งก็เท่าไหร่เมื่อกี้ 60,000 โอ้โห แบบนี้เลือกครับ กำไรหน่อๆนะทุนมา 170,000 นะ 175,000 นะ 890,000 30,000 กว่าบาท ทุนเกือบ 40,000 นะกำไร 40,000 พอแล้วคุณผู้ชม แบบนี้เลิกนะคุณผู้ชม ไม่ไปต่อแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม เจอกันใหม่ครับ กราบสวัสดีครับ